ถึงคิวพ่นกันสนิมเก็บเสียงเจ้า Tesla Model Y กันแล้วครับ มาถึงคิว Tesla Model Y แล้วนะครับ ที่จะมาพ่นกันสนิมเก็บเสียงกับเรานะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าจากประสบการณ์ที่ทำมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีเทคนิคแตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆ ที่เราจะทำพ่นกันสนิมเก็บเสียงกันนะครับ มีรายละเอียดอย่างไรบ้างก็ตามมาดูกันเลยครับ อันดับแรกสิ่งที่ เรามองว่าแตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือว่าใต้ท้องเนี่ยเอามาดูใต้ท้องกันก่อนแล้วกัน ด้วย รถไฟฟ้าเนี่ยก็จะใช้แบตเตอรี่นะ ไว้ด้านล่างนะครับเต็มใต้ท้องเลยนะช่วงเนี้ยก็เราก็จะ ไม่ได้เน้นอะไรมากแล้วเพราะว่าจะมีก้อนแบตเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยมันก็ช่วยชักซับเสียงไปในตัวได้พอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมาเน้นนะฮะจะอยู่ช่วงนี้ครับคือซุ้มล้อ อันเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าซุ้มล้อของ Tesla Model Y เนี่ยหลังจากที่ถอดออกมาเนี่ยจะค่อนข้างจะใหญ่มากทั้งซุ้มล้อหน้าซุ้มล้อหลังนะครับแล้วก็มีการแค่ซีลตะเข็บมาเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเน้น วัตถุดิบในการซีลเก็บเสียงเนี่ยมาที่ซุ้มล้อเลยเป็นตัวเป้าหลักเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะปองแปงปองแปงเนี่ยเราจะพ่นถมให้เต็มทั้งหมดเลยนะครับมา ต่อมาครับซุ้มหลังมาตามมาเลย เนี่ยฮะ ซุ้มหลังนี่ก็จะมี พื้นที่ค่อนข้างจะมากนะครับ โหแล้วก็เสียงดังฟังชัดเลยนะครับเนี่ยเราจะเน้นซุ้มล้อตรงนี้หลักๆเลยแล้วเพื่อนๆสังเกตอย่างหนึ่งเห็นไหมครับว่า เจ้ารถไฟฟ้าเนี่ย มันไม่มีเสียงเครื่องยนต์ถูกไหมครับหลายๆคันเนี่ยอย่างทำรถโดยเฉพาะรถรุ่นดีเซลที่เสียงยางเงียบไปเนี่ยก็จะมีเสียงเครื่องยนต์อยู่เพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าเนี่ยถ้ามาทำเพิ่มกระสนิมสุดเก็บเสียงโดยเฉพาะเน้นแดนตรงซุ้มล้อเนี่ยลดเสียงยางไปแล้วเนี่ยถ้ามันไม่มีเสียงเครื่องยนต์เข้าห้องโดยสารไปด้วยเนี่ยก็จะยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่เลยนะครับต่อจากซุ้มล้อนะครับก็จะมีตามช่อง ที่เก็บสัมภาระตรงนี้ที่เราจะเน้นได้อีกช่องหนึ่งนะครับตรงนี้เราเน้นวัตถุดิบตรงจุด ได้เลยนะครับก็คือเน้นซุ้มล้อเน้นเสียงยางเลยนะครับอ่าเป็นตัวหลักเลยทีนี้มาดูสนิมกันบ้างครับ สนิมน้อยนะครับ Tesla Model Y แต่มีแน่นอนนะครับแล้วก็เพื่อนๆสังเกตได้เลยก็คือตามรอยอาร์ครอยเชื่อมนะฮะจะเป็นสนิมดันขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการพ่นกันสนิมนะครับมีการกัดสนิมตรงเก่า ออกก่อนนะครับแล้วก็จะมีพ่นกันสนิมให้ทั้งหมดด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมขั้นตอนการทำงานกันเลย และหลังจากที่เราทำพ่นกันสนิมเก็บเสียงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เรายังจะพาไปดูขั้นตอนในการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเจ้า Tesla Model Y เนี่ยนะครับว่าจะมีเทคนิคการติดตั้งอย่างไรให้เนียนที่สุด สวยที่สุด ไร้ขอบที่สุดนะครับ เจาะลึกการติดฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินรอบคัน Tesla Model Y กันครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาลงรายละเอียดหน่อยนะครับว่าหลังจากที่เรารับอีกคันหนึ่งเข้ามาแล้วเนี่ยเจ้า Tesla Model Y เนี่ยนะครับเรามีการติดตั้งออกมาผลงานเป็นอย่างไรบ้าง ติดจุดไหนบ้างอย่างไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับที่จุดแรกนะครับก็คือการติดตั้ง ฟิล์มเนี่ยแบบซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับชิ้นงานของ Tesla เนี่ยค่อนข้างจะหักมุมนะครับตามผมมาดูครับ ดังนั้นเนี่ยในการติดตั้งเนี่ยเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับแบบซอฟต์แวร์ที่เราเก็บมาเนี่ยนะฮะ จะเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดเห็นไหมครับ ตรงนี้จะไม่มีการถูกผ่าถูกเว้าเลยนะครับเพื่อเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะฮะ รวมถึงชิ้นอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าแก้มข้างนะครับ ประตูพวกนี้จะเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ไฮไลท์จุดหนึ่งที่จะมีลักษณะการหักค่อนข้างจะเยอะก็จะเป็นตรงจุดนี้นะครับ ฝาท้ายนะครับตั้งแต่คานด้านบนเนี่ย ลงมาถึงด้านล่างนี่เราก็จะใช้เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับเพราะตรงนี้เราจะไม่เห็นรอยต่อของฟิล์มเลยนะครับอันนี้คือแบบซอฟต์แวร์ที่เราใช้นะครับในการติด Tesla Model Y นะครับตามมาดูกันต่อนะครับจุดต่อมานะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ Tesla Model Y เนี่ยค่อนข้างจะ ลักษณะใช้เห็นได้ชัดนะครับว่าค่อนข้างจะเรียบหรูนะครับก็มีความเรียบนะ มีความหรูก็คือการตัดเส้นนะฮะไม่ว่าคิ้วอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ พวกนี้เราติดฟิล์มด้วยนะครับแต่ว่าจะไม่ใช่เป็นฟิล์มลักษณะ ที่เงาเพราะว่าชิ้นงานเดิมเนี่ยเป็นสีด้านมานะครับเพื่อให้คงคอนเซ็ปต์นะครับในความเรียบหรูเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นฟิล์มด้านนะทุกจุดนะครับไม่ว่ามือจับนะครับ กระจกมองข้างเพื่อนๆมาสังเกตดูต่อครับ กระจกมองข้ามชิ้นส่วนพวกนี้เราติดเป็นฟิล์มด้านให้ทั้งหมดนะครับ ตรงตัวกระจกเลยเนี่ยเราติดเป็นฟิล์มเงานะครับ แล้วก็ลักษณะการติดถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ เราจะรัดเข้าไปเป็นชิ้นเดียวนะครับ จะไม่เห็นรอยต่อเลย ดังนั้นตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ตรงนี้เราจะทำการล็อกฟิล์มไม่ให้มันคืนกลับสักสองอาทิตย์นะครับ แล้วเราค่อยแกะออกได้นะครับ อันนี้เราติดชิ้นเดียวกันหมดเลยนะครับ ทั้งกระจกมองข้างนะครับ ไปกันต่อนะครับ เราไปคุยกันเรื่องกระจกบ้างนะครับ เทสลาเนี่ยจะเป็น หลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคาแก้วนะครับ ก็คือกระจกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการติดฟิล์มที่แยกเฉพาะพิเศษนะครับ ก็คือเป็นฟิล์ม ปกป้องสลูปโดยตรงนะครับ มีคุณสมบัติก็นอกจากการกันกระแทกแล้วเนี่ยก็สามารถช่วยลดความร้อนจากแสงแดดเข้ามาได้ด้วยนะครับ แล้วก็จุดปะทะนะครับสะเก็ดหินอีกจุดหนึ่งก็คือกระจกบานหน้านะครับ อันนี้ก็จะแยกประเภทไปอีกนะฮะ ก็คือเป็น กระจกนิรภัยบานหน้านะ เป็นฟิล์มกระจกนิรภัยบานหน้า เอาไว้ป้องกันสะเก็ดหินเหมือนกันนะครับ เพื่อเวลาโดนสะเก็ดหินเนี่ยมันก็จะได้ไม่แตกนะครับ และนี่ก็คือเทคนิคการติดตั้งฟิล์มกันรอยรอบคันเจ้า Tesla Model Y ทั้งหมดนะครับ ที่เรานำมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ จะเข้ามาดูผลงานนะครับ มาดูแบบมามาดูฟิล์มเนี่ยก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ หรือโทรปรึกษากันก่อนได้นะครับ โทรเบอร์ด้านล่างนี้เลยครับ สวัสดีครับ